สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาแกะกล่องพัสดุอีก2กล่องนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละกล่องกัน ช่วงนี้ ป่วยบ่อย มา อันนี้นุชสั่งมา30ขวดนะคะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36อ๋อ37เพราะว่ามันมีเศษอันนึง37นะคะ แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวบางคนงงว่ามันคืออะไรนะคะ อันนี้คือ ไบโอตินนะคะ มันเป็นไบโอตินผสมในทรีทเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวคนจะไม่เข้าใจกันว่ามันคืออะไรอ่ะ มันคือหัวเชื้อไบโอตินนะคะ ผสมในทรีทเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ผสมในครีมนวดได้ทุกอย่างนะคะ มาทำให้ผมเรานุ่มลื่นมีน้ำหนักนะคะ ตัวนี้นะคะ ผสมไปเลย ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็นเซรั่มนะคะ Oil Nourish นั่นเอง Oil Nourish นะคะ 1 2 3 4นะคะ อันนี้จะเป็นดัด อันนี้จะเป็นดัดเย็นนะคะ ดัดคลาสสิกนั่นเองนะคะ 3 4 5 6ดัดคลาสสิกนะคะ รอนแน่นๆนะคะ6นะคะ อันนี้เท่าไหร่ละ4 5 6นะคะ Oil Nourish 6อันนี้จะเป็น PPT อันนี้นะคะ MAXPRO PPT นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นอาหารผมนะคะ เข้มข้นกลิ่นหอมนะคะ ตัวนี้มีความเข้มข้นใส่ไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ ผมลื่นเลยตัวนี้ใช้ดีนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสเปรย์ TU นั่นเองนะคะ ตัวนี้สเปรย์กันความร้อนนะจ๊ะ สเปรย์กันความร้อน 1 2 3 4 5 6 นะคะ PPT 1 2 3 อันนี้ก็เป็นสเปรย์ TU อันหนึ่งนะคะ สเปรย์กันความร้อนนะคะ สเปรย์นมมั้งจำไม่ผิด อีกลังหนึ่ง อันนี้จะเป็นสระเทานะคะ แชมพูเทา นะคะ แชมพู silver นั่นเองนะคะ ระดับผม 8-9 ขึ้นไปนะคะ ถึงจะใช้ได้แล้วก็ผมที่มีความบลอนด์นะคะ ความเทาสามารถใช้ได้นะคะ ผมสภาพนี้มึงไม่ต้องใช้มันเปลืองนะครับ มานับก่อน 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะแชมพูเทาอันนี้20นะคะ โอเค ของที่สั่งมาก็ มีเท่านี้แหละค่ะยังไงก็เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะคะ ว่านุชจะสั่งสินค้าอะไรแล้วก็จะมาแกะพัสดุอะไรให้ดูอีกนะจ๊ะ โอเคไปละ